EP 2
โปรดบริจาคให้ฉันหน่อยค่ะ บริจาคให้หนูหน่อยค่ะ
ได้สิเดี๋ยวฉันบริจาคให้คุณนะ เอาเท่าไหร่ล่ะ
ขอ100 Robux
แต่ว่าฉันมีแค่200 Robux เธอจะเอาครึ่งหนึ่งของฉันไปเลยเหรอ เสียงเธอคุ้นๆ เหมือนเคยได้ยิน
ก็ฉันเพื่อนเธอไง กันอะจำฉันไม่ได้หรอ
เฮ้ยกันนี่นะ เธอเคยทิ้งฉันไปฉันต้องเอาคืนแล้วล่ะ กันเพื่อนรักเดี๋ยวฉันขอไปทำอะไรแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะ
โอ้ได้สิ ฉันจะรอนะ
แกล้งเธอยังไงดี อ๋อรู้แล้ว ใส่แมลงสาบในกล่องดีกว่า กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เธอเลมอนเรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ไม่อะ เธอเคยทำฉันเจ็บ เปิดกล่องนี้ดูสิ มีเซอร์ไพรส์นะ
ได้สิ
กัน มีคนโทรมาหาฉัน บ๊ายบายนะ <laughs>
ได้ ไหนดูซิว่าคืออะไรขอให้เป็น Robux สัก1 ล้าน Robux นะ อะไรเนี่ย หน่อยนางตัวดี เดี๋ยวฉันจะเอาคืนทีหลังแต่ไม่ใช่ตอนนี้ โอ๊ยหิวทำไงดีอะ
เฮ้คุณหิวเหรอ เอาข้าวหนูไปกินไหม
อ่ะเอาสินั่นข้าวอะไรหรอ
อ๋อ มันคือข้าวต้ม
อีใครมันอยากจะไปกิน เอาสิฉันหิว
เธอหน้าคุ้นๆนะ เหมือนกันเลย
ว้าวเธอจำฉันได้ด้วยคนอื่นจำฉันไม่ได้
การทำไมเธอดูเปลี่ยนไปขนาดนี้เนี่ย
คือฉันเอาไปซื้อเสื้อผ้าจน Robux หมดน่ะเหลือแค่2-3 Robux แล้วโจรก็แอบมาขโมยเสื้อผ้าฉันฉันเลยต้องใส่เสื้อผ้าแบบนี้
สงสารยายนี่ หรือว่าจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ดีนะ เอามันกลับบ้านเลยกัน กันจะกลับบ้านกับฉันไหม ฉันมีเตียงนอนให้นะ
เอาสิเอาสิ ตอนนี้ใกล้จะดึกแล้วฉันไม่มีที่นอนให้นอนด้วยขอไปด้วยนะ
เดี๋ยวตามฉันขึ้นรถมานะ เดี๋ยวพากลับบ้าน ไปอาบน้ำก่อนเลยตัวสกปรก
เค อาบน้ำเสร็จแล้ว
การอาบน้ำนานจังเลย การเอาชุดเราไปใส่ก่อนได้นะ
ได้ ทำไมมีแต่ชุดเหยๆอยากใส่แซ่บๆเออนี่กลางคืนนี่วะใส่ก็ได้วะ เอ้าไหนบอกว่ามีที่นอนให้เรา ทำไมมีแค่เตียงเดียว งั้นให้เธอนอนพื้นแล้วกันเดี๋ยวฉันนอนเตียง <laughs>
สดชื่นจังเลย เอ้าทำไมเธอไปนอนบนเตียงฉัน กันกันเตียงเธออยู่ตรงนู้น
ฮะ อันนั้นเตียงเราเหรอ เตียงก็เล็กไม่อยากนอนหรอก
กันฉันให้เธอนอนก็บุญแล้ว ถ้าไม่อยากนอนไปนอนพื้นไหม
นอนก็นอนว่ะ ถ้าเธอให้นอนคืนเดียวก็ไม่ได้อะไร ขโมยของดีกว่า
เฮ้ยกันอยู่ไหนอะ สงสัยไปอาบน้ำไม่ก็ไปแล้วแหละ เล่นโทรศัพท์ดีกว่า อ้าวเฮ้ยเราโทรศัพท์เราอยู่ไหนอะ การขโมยแน่เลย
ดานิสัยไม่ดีให้เรานอนเตียงแบบนั้น เราก็ต้องเอาคืน เฮ้ย ตำรวจมาได้ไงอ่ะ จับฉันทำไม
ตำรวจคะคนนี้แหละค่ะที่เป็นคนขโมยของฉัน
ปล่อยฉันนะ ฉันไม่ได้ขโมย
ถ้าอยากดูตอนต่อไปกดไลค์ให้เกิน 20 ไลค์แล้วจะทำตอนต่อไปนะ